โชว์ให้หนูดูหน่อย
โชว์ให้ดูหน่อย
ฝันว่าเขา
หันโชว์หน่อย
ไปบอกว่า
อ่า
746กับ 182
แบบจีเทนังในขนม
จ้ะแค่นั้นแหละ
ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่
อ่า
ยายชอบอันไหนมากที่สุดคะนี่
ใหญ่ชอบทั้งหมดเลย
ชอบทั้งหมด
ชอบทั้งหมดเลย
จ้ะ จ้ะ ทางล่างทางบน
อื
ทางบนทางล่าง
ม ค่ะ
จัดไปยายจ้ะ
จัดไปเลย
จัดไปค่ะ
10 บาท
ยายว่าอะไรนะ
<laughs> ยายพูดถูกใจหนูมากเลย
ยายว่าอะไรนะจัดไปเลยเท่าไหร่นะ
หนูก็เหมือนยายแหละ
10 บาท
จัดไปเลย10 บาท
<laughs>
2กับ746
182
จ้ะกับ746
746
จ้ะ
ฟันตอนไหนยาย
ฮะ
ฟันตอนไหน
เมื่อคืนนี่แหละ
เมื่อคืนนี่
จ้ะ
นอนจากไหนถึงฟันดีเนี่ย
โอ้ก็ได้ดีมาตลอดแล้ว
ถูกเลขทุกงวดด้วย
บอกแต่เขาเจ้าของถูกงวดที่แล้วแหละ9 บาท
9 บาท ซื้อแค่9 บาทไม่กล้าซื้อหลาย
บอ ยัน
ลอง
เจ้าของไม่ค่อยซื้อ
ฟันทุกงวดเลย
บอกแต่คนอื่นจะได้ทุกงวดแต่ได้มา5 งวดแล้ว แต่มางวดที่5นี่แหละซื้อ75ถูกอยู่20 บาท แต่ได้79อยู่ก็บอกว่าอั้นเลยบ่เอา บ่ซื้อ
จ้ะ
ฟันจังไหนใหญ่
โอ้ฝัน
ความไปความมาเนี่ยฟันจังไหนเขาได้มาบอก
เป็น
เป็นยายแม่แล้ว
พ่อปู่ ยาย
พ่อปู่
ยายแม่ยาย
เสียมกับบ้านกับแม่กับบ้าน
ยายแม่เอง
เอา
ใหญ่
ยายเลย
เสียมแหละยาย
เสียมกับบ้านตรงมอดจ้ะใครก็ได้
ยายแม่เลย
เละ
ฟันพ่อปู่มาบอก
ฝันว่าปู่ศาลปู่แล้วก็ศาลในบ้านแล้วก็ ไอ้ ที่จอมปลวกก็ศาลใหญ่ ใกล้บ้านน่ะบอก ให้เห็นเลขเลยแดงแจ๋เลย ในศาลน่ะ
ครับ
ทางโน้นก็เห็น ทางนี้ก็เห็น79ทางโน้นก็เห็น75เขามาบอกเหมือนกันหมด
บนล่างเลย
จ้า แต่ว่าพอถามเขาว่า79อันไหมเขาบอกว่าอันจ่าย30เลยบ่เอา
แล้วงวดนี้นะฟันยังไง
ก็นี่แหละ
ฟันว่าใครมาบอกใหญ่
แต่ฝันทางนี้นะฝันว่า มีผู้ชายหนุ่มรูปหล่อขาวสูง
เหมือนผมไหมไง
ไม่เหมือนหรอก
ใหญ่ๆ
เขาสูงขาวเขาไปบอกผอมร่างบางสูงเขาไปบอก
สูง
ครับ
เขาสุดงามมากเลยแหละก็ไปบอกเมื่อคืนนะก็มานั่งดูปลาไหลทองอยู่นี่แหละ
เขาใส่ชุดแบบไหนครับ
โอ้ยเขาใส่ชุด สวยจริงแหละ
อ๋อ
เขาใส่ชุดแบบ สมัยโบราณน่ะ
ครับ
โอ้สมัยโบราณ
สมัยโบราณ
คนโบราณเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกไม่รู้เด้อ
เขาก็บอกเลขคุณยายยังไง
จ้า
นะ
ก็
น้ำ
เขาเขียนให้อย่างนี้แหละ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เด้อจ้าเด้อจ้า
ปลอดภัยครับครับ
น้ำไม่จริงอ่ะ
อ๋อเขาเขียนให้แบบนี้เลยใช่ไหมคะยาย
จ้าเขียนแบบนี้แหละแต่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะแต่ก่อนนู่นก็ให้ต่องวดเหมือนกันแหละแต่ว่านี่ก็มัน
จ้า
ดู
เอามาให้นะไม่รู้ว่า
ไม่จริงจริง
จะออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้เด้อ
ครับ
จ้า
เพราะว่าเขาให้มาอย่างนี้ก็บอกอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
ความฝันยาย
อ๋อค่ะความฝันของยาย
ยายก็ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่แต่สองใบเลยอันนี้ใบหนึ่งอันนี้ใบหนึ่ง
จ้า
แกบอกไปซื้อ
อ๋อ
ยายไม่มีสองตัวป่ะครับ แต่สามตัวเลยบ่
ก็ยายจะ
ยายชอบตัวไหนครับสองตัวถ้าตัดเป็นสองตัวชอบตัวไหนครับ
สองตัวนะถ้ายายชอบนี่
อ๋อ ครับผม
ไอ้นี่
ครับ
ยายชอบ
74
แกให้บอกความฝันบอกซื้อลอตเตอรี่
โอ้
ยายซื้อมาแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ไปซื้อ
โอ้ยายจะไปซื้อลอตเตอรี่
ฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี้จะไปซื้อที่นะครับ
วันนี้เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่8เนาะ
ที่8ค่ะ
ที่อะไร
ฝันเมื่อคืนนี้ โอ้เลขสวยเนาะ
ที่9
182
สองประตู
7 4 6โอ้เลขพศนะ7 6เขียนชื่อคุณยายยายชื่ออะไรนะ
ยายเอียน ยายเอียนเหรอใช่ไหมยายเอียนเหรอ
ยาย ยายเอียน
แม่เอียน
ไม่เอียนนะ
มุนเต้นกับแม่เจียน
ในบ้านยายเลยใช่ไหมคะ
บ้านยายตรงไหน
บ้าน
ต้องไปดูใน YouTube คุณเสถียรทีวีจะเห็นของยายสุดยอด
โอ้สุดยอดเลย อ๋อ แสดงบ้านยายไม่ใช่ธรรมดายายมีเส้น สัมผัส
มีเซนส์สัมผัสได้ฝันแม่น
สื่อได้ด้วยนั่งคุยกันได้ด้วยนะ
ยายสื่อได้ด้วยไหมครับ
ซื้อได้
ซื้อได้
คุยได้
คุยกับเขาได้
เวลาหนูไม่พอใจปู่ก็หนูโทรไปเลยแม่ไปเคลียร์กับหนูทำไมหวยไม่ออก
ยายก็
สื่อ
เข้าทรงเหมือนกันบ่
ซื้อได้คุยได้
เป็นสื่อเนาะ
สื่อได้
เราเป็นสื่อเนาะ
เป็นทรงเป็นดูแลรักษาคน
อ๋อ ครับผม
ซื้อให้ใจหน่อยเดี๋ยวบอกกัน
โอ้
ซื้อได้
ให้เขาไม่ได้
เราต้องขึ้นมาสมาธิเยอะ ต้องมี
ต้องมีสมาธินะยายเนาะ
1,500 1,800เนาะ ทำให้ถูกต้อง
ถ้าเราผิดแล้วก็ยากไป
ผิดแล้วคือ
เขาจะไม่ให้
อ๋อ
แต่นั่นไม่ให้ตั้งหลายงวดนะ เขาบอกว่าอย่าเข้าอย่าเพิ่งให้นักข่าวมานี่ไม่มีสมาธิ
ครับ
ยังไม่มีเวลาพักผ่อน เอาเขาจังเลยบ่อยจังเลยนี่จะไม่ให้เลยว่า
เขาไม่ให้เลยอ๋อ
ไม่ให้ตั้งห้างวดก็เงียบเงียบนักข่าวได้
โอ้
ได้มาห้างวด
เพิ่งมาตอนนี้มาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ถือว่าโชคดีมากเลยเนาะ
ขอให้โชคดีทุกคน
จ้าขอบคุณยายเด้อจ้า
ขอบคุณยายมากนะครับผมยายเจียนนะครับสาธุสาธุนะครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
ให้ได้ตัวนี้เนาะยายเนาะ182กับ746เนาะ746ยายมีโชคอีกไหม มีโชคนอกจากนี้ยายมีโชคอีกไหม ชอบแค่นี้
ชอบแค่นี้เนาะยายเนาะ
จ้ะ แต่ก็รู้ว่ามันจะมา วันจะออกเลย เขาจะมาย้ำอีก
อ๋อจะออกมาย้ำอีก
ตอนนั้นวันนั้นมันจะออกเขาบอก38กับ7กับ475แต่ยายไม่ซื้อสามตัวซื้อไปตัด47กับ75
วันไหน วันไหนยายวันไหนที่จะมาอีกมาถามยายเลย
วันไหนมาย้ำยายอีกวันไหนคะยาย
วันนี้พรุ่งนี้ออก
ย้ำโอ้ย้ำคืนเลย
15 16ออก
อืม
เขาจะมาย้ำเขาให้นะ38กับ475ทีนี้เขามาบอกเลยนะ38ไม่ออกเลยเด้อไปซื้อ75แต่เลขอั้นเขาบอกมาเลยนะ
ครับ
เขาบอกท่านบอกเลยนะว่าเลขอั้นเขาไปถามไอ้พวกหมูตามแม่มดว่าเลขอั้น
บางครั้งก็จะย้ำตัวเดิมหรือว่าตัวใหม่ของคุณยาย
ก็แบบว่าตัวเดิมตัวไหนที่เขาว่าแม่แม่นมันจะออกเขาก็ย้ำท่านไหนที่ว่าไม่ออกเขาก็จะตัดออกก็ให้เลขใหม่มา
อืมเนาะค่ะ
ครับอ่ะคุณยายให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุสาธุ
ยายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืม
ไม่อยากได้รางวัลที่หนึ่งเนาะอยากได้ที่สองที่สามที่สี่นี่แหละ
ทำไมยาย
อ่า
ทำไมไม่อยากได้คะยาย
โอ้ไม่อยากได้
ได้วันที่หนึ่งเอาเลย
อ๋อพูดจริงๆไม่อยากได้หรอก
ค่ะ
อยากได้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแค่นั้นแหละ
ขอให้ FC ทุกคนที่รับชมก็ให้มีโชคมีลาภเลยยายเนาะ
ไว้โชคไม่ลาบเด้อ
อวยพร FC เพราะๆหน่อยยาย
ครับ
จ้ะ
อวยพรให้ FC เป็นภาษาเขมรเพราะๆหน่อยจ้ะ
สาธุโอ้ยเนี่ยอย่างหน้า
ภาษาเขมรยาย
เลขย้อนแต่คอเด้อเอฟซี
เต้ก็ได้เต้ภาษาเขมรจ้ะ
สาธุเอฟซีគ្រប់គ្នាเนาะអុយណែមានโชคមានលៀបឲ្យត្រូវរង្វាន់ទី1ទី2ឬរងលេខท้าย2ตัว3ตัวเด้อ
เอาภาษาไทยพูดยายเอาภาษาไทย
ภาษาไทยเย็นเรา
เอาภาษาลาวก็ได้เอาภาษาลาวก็ได้
พูดลาวที่นี่ตัวชงาย
เอานิดเดียวยายเอานิดเดียวพอ
สาธุขอให้
อ่ะลาว
FC ทุกท่านดู
โชคดีเนาะยายเนาะโชคดีเนาะ
ใจโชคดีได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อเลขท้าย2ตัว3ตัวด้วย
สาธุ
รางวัลที่หนึ่งให้ FC รางวัลที่สองให้ยายยายก็ไม่เอาที่หนึ่ง
ไม่ชอบจริงๆไม่อยาก